สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย มื้อนี้นะคะทั้งช่องเฮาจะพามาตาม ตัวเลขแนวทางเด็ดๆนะคะสูตรคำนวณของเซียนสมุทรสาคร ในงวดวัน ที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ เป็นจังใดแน่เนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมา วันที่หนึ่งที่ผ่านมาผู้ใดมีโชคมีหมานเนี่ยค่ะผู้ใดได้โชคได้หมานได้โชคได้ลาภกับช่องแพรพารวยเฮาทั้งช่องก็ยินดีและก็ดีใจนำหลายๆเด้อค่ะเด้อผู้ใดบ่ทันได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ งวดนี้เนาะค่ะ ก็มาติดตามแนวทางเด็ดๆกับช่องเฮาใหม่เนาะค่ะทั้งช่องเฮาก็จะหาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะมาตามเลขแนวทางของเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะในสูตรคำนวณเนาะค่ะปกติแล้วหลังจากเลขออกปุ๊บเซียนก็จะปล่อยปรับนะคะ ภายในมือหรือสองมือนะคะมื้อนี้ก็ได้เลิกดีแล้วนะคะเฮาก็ได้นัดหมายกับเซียนไว้แล้วนะคะว่าจะลงตัวเลขแนวทางดีๆ ให้แก่ให้แก่ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาได้พิจารณากันคือเก่าเนาะค่ะสำหรับงวดวันที่สิบหกธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะเลขของเซียนเพิ่นก็หลุดไป งวดหนึ่งแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ก็คิดว่าน่าสิมีลุ้นเนาะค่ะ เลขของเซียนสมุทรสาครถ้าหลุดเพิ่นจะบ่หลุดหลายงวดเนาะค่ะท่านผู้ชม หลุดงวดหนึ่งเพิ่นก็จะเข้าต่อเนื่องกันสอง สามงวดหรือว่าจะเป็นสี่งวดเนาะค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาก็เข้าต่อเนื่องกันหลายงวดแล้วเนาะค่ะ งวด ที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะงวดนี้ก็ อาจจะมีลุ้นอีกคือเก่าเนาะค่ะสำหรับเลขเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะทั้งช่องเฮาก็หวังว่าจะกลับมาเข้าปังๆต่อเนื่องอีกคือเก่าเนาะค่ะ ก็จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดนะคะ ก็ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮานะคะไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนนะคะให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกัน ได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะมาลงสูตรหวย ไทยนะเซียนนะในงวดวันที่สิบหกธันวาให้ เอฟ ซี แฟนช่องเราได้พิจารณากันเหมือนเดิมนะคะเซียน
ครับผม
ค่ะ งวดนี้ก็มีลุ้นนะเซียนเนาะปกติถ้าหลุดงวดหนึ่งมักจะเข้าต่อเนื่องนะคะ สำหรับงวดนี้ก็
ครับผม
น่าจะมีลุ้นรับปีใหม่ค่ะ วันนี้ก็ได้เลิกดีนะคะเซียน
ครับผม ครับ
ค่ะเริ่มต้นที่เลขวิ่งก่อนเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
วิ่ง วิ่งเก้ากับห้า
ค่ะมีเก้ากับห้าค่ะเซียน
ครับ จับคู่สามตัวก็มี สี่ห้าเก้า
แป๊บหนึ่งนะคะสามตัวคืออะไรนะคะเซียน ดังๆนิดนึงนะแอดอยู่ริมถนน
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้าเหรอคะ
สี่ห้าเก้า ครับ
สี่ห้าเก้า
ครับ ตัดเลนก็มีห้าเก้า
ค่ะ ตัดเล่นมีห้าเก้า
สี่เก้า
สี่เก้า
แล้วก็สี่ห้าครับ
แล้วก็สี่ห้านะคะสามชุดสามหางนะคะเซียน
ครับผม
ค่ะ แล้วปกติแล้วของเซียน เราปล่อยสูตรคำนวณไปในรอบแรกเราจะมีรอเลขความฝันในโค้งสุดท้ายเหมือนเดิมนะคะเซียนสำหรับเลขเซียนสมุทรสาครค่ะ
ครับผม
ก็จะมาตามให้ เอฟ ซี แฟนช่องเราได้พิจารณารับปีใหม่นะคะเซียน
ครับผม
ค่ะ วันนี้ก็ขอให้เลขกลับมาเข้าปังๆ ต่อเนื่องเหมือนเดิมนะคะสำหรับสูตรเซียนสมุทรสาครค่ะเซียน
ครับผม
ค่ะสุดท้ายก็ขอ
งวดนี้มีเฮแน่
ค่ะ ก็เซียนเอาอวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องเราหน่อยค่ะเซียน อวยพรเยอะๆเลยอยากได้ฟังเสียงเซียน
ครับขอให้เอฟซีของช่องแพรพารวย มีโชคมีลาภเฮงเฮงปังปังนะครับขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับผม
ค่ะสาธุสาธุค่ะเซียน งวดนี้ก็ขอให้เลขกลับมาเข้าปังๆค่ะขอขอบพระคุณแนวทางดีๆนะคะเซียนที่เซียนมาแบ่งปันให้
ครับ ครับผม
เอฟ ซี แฟนช่องแพรพารวยแล้วค่ะเซียนขอขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้นะคะได้เลิกดีนะคะได้ปล่อยเลขสูตรคำนวณนะคะของเซียนสมุทรสาคร ในงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ หลังจากที่งวดที่ผ่านมาเลขของ เซียนกะหลุดไปรอบหนึ่งนะคะหลัง ก่อนหน้านั้นก็เข้าต่อเนื่องหลายงวดเนาะค่ะปกติแล้วสูตรของเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะถ้าเพิ่นได้หลุดงวดหนึ่งแล้วก็มักจะเข้าต่อเนื่องนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็เป็นที่น่าจับตานะคะเพราะว่าทั้ง ทาง ช่องเฮากะได้มานำเสนอให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาได้พิจารณากันคือเก่านะคะ สำหรับ รอบแรกนะคะคือสูตรคำนวณที่เซียนได้ปล่อยออกมานะคะ เลขวิ่งสองตัวที่เพิ่นให้มานะคะคือเก้ากับห้านะคะ แล้วก็ ที่เซียนจัดให้สามตัวนะคะชุดเดียวหางเดียวนะคะคือ สี่ห้าเก้านะคะแล้วก็เลขสองตัวนะคะที่เพิ่นตัดเลนให้นะคะคือห้าเก้า สี่เก้าแล้วก็สี่ห้าเนาะค่ะก็อย่าลืมเนาะค่ะว่าเลขเก้ากับเลขหกเป็นตัวเดียวกันนะคะผู้ใดที่จัด เลขของเซียนกะกลับหัวไว้แน่จักหน่อยนะคะมื้อนี้ทั้งช่องเฮากะได้ออกมาเที่ยวต่างจังหวัดเนาะค่ะกะ จะเสียงมีเสียงรบกวนแน่จักหน่อยก็ขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยเด้อค่ะเด้อ ตัวเลขของเซียนเนาะค่ะทั้งเบิดทั้งมวลกันน้อยๆเน้นๆนะคะเพิ่นให้มาแบบนี้ทุกงวดเนาะค่ะ แล้วก็สำหรับเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะเพิ่นจะมีโค้งสุดท้ายเนาะค่ะในรอเลขความฝันเนาะค่ะเซียนสมุทรสาครบ่ว่าจะเป็นสูตรคำนวณหรือเลขความฝันเนาะค่ะเลขของเซียนกับแม่น บ่แพ้กันเนาะค่ะท่านผู้ชม หลายต่อหลายครั้งเนาะค่ะสิเลขเซียนเขาสามตัวปังๆเนาะค่ะเทิงเลขสูตรเทิงเลขความฝันเนาะค่ะ งวดนี้กับ น่าจะมีลุ้นอีกคือเก่านะคะเพราะว่าถ้าเพิ่นได้ลุ้นแล้ว ก็เข้าต่อเนื่อง เรื่อยๆเนาะค่ะสำหรับเลขเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะ อาจจะกลับมาเข้าอีกคือเก่าเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นจะบ่หลุดหลายงวดเนาะค่ะท่านผู้ชม สุดท้ายเนาะค่ะทั้งช่องก็ขออวยพรเนาะค่ะ ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาเนาะค่ะที่เอาตัวเลขของเซียนไปเสี่ยงโชคโชคลาภเนาะค่ะก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆกันสุขูสุคนเด้อค่ะขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ